3 สิ่งที่คุณควรรู้ หรืออาจจะรู้ไปแล้ว ในแมพ Natural Disaster Survival เพื่อป้องกันไม่ให้คุณตายด้วยเรื่องไร้สาระ อันดับที่ 3 ห้ามเข้าไปใกล้บล็อกที่กำลังเคลื่อนที่ คือช่วงตอนภัยพิบัติแผ่นดินไหวเนี่ยบล็อกมันก็จะสั่นๆใช่ไหมแล้วอันนั้นแหละ ห้ามเข้าไปใกล้เด็ดขาด ไม่งั้นคุณจะโดนดีดขึ้นฟ้าแล้วก็ อันดับที่ 2 ห้ามเข้าใกล้ผู้เล่นมากเกินไป คือมันเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติมาก ไม่คิดว่ามันจะมีด้วย คนเดินมาชนเราและเรากระเด็นออกนอกแมป อันดับที่ 1 วิธีรับมือกับโปร นอกจากเราต้องมาเอาตัวรอดจากภัยพิบัติแล้วยังต้องมาเอาตัวรอดจากโปรอีก แล้วโปรแมปนี้นี่ไม่ธรรมดานะ เขามีพลังอันมหาศาลที่ทำให้เกมนั้นสุดยอดขึ้น จริงๆก็เป็นบางเซิร์ฟเวอร์นะที่จะมีโปรนะ วิธีรับมือก็คือกด report ไอ้โปรนั่นเลย